จริงๆแล้วผมต้องการที่จะไว้ผมยาวไปเรื่อยๆแต่ว่ามันอดทนไม่ได้จริงๆด้วยหลายเหตุผลนะฮะแล้วก็ต้องต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ชอบที่จะมีลุคที่แบบยอมแพ้ต่อความพยายามของตนเองเช่นนี้นะฮะ ในช่วงตอนเช้าซึ่งตื่นไปผมก็ทนดูทรงผมตนเองไม่ได้จริงๆเพราะว่าต่อให้ไดขนาดไหนมันก็ยังเละเทะอยู่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรำคาญมากในช่วงที่ผมต้องสระผมแล้วพอสระผมเสร็จเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการเป่าผมให้แห้งเนี่ยก็รำคาญการเป่าผมมากๆฮะจนในที่สุดทนไม่ได้ไม่ใช่ทนลุกผมยาวไม่ได้นะฮะลุกผมยาวผมว่ามันเท่ดีกวนประสาทดีชอบ โดยเฉพาะเวลาเอาทรงผมแบบนั้นมานั่งวิเคราะห์ข่าวการเมืองผมคิดว่ามันโดนดีมันมี artistic integrity ดีดีกว่าทรงซึ่งเด๋อๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาบอกท่านผู้ชมด้วยว่าผมไม่ได้ภูมิใจกับทรงนี้นะฮะซึ่งมันเด๋อๆแบบที่ดูแล้วเฉยๆนะฮะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะก็เป็นว่าตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับยอมแพ้นะฮะแล้วก็ไม่สามารถไว้ผมอีกต่อไปลุคของศิลปินก็ละทิ้งแล้วในวันนี้นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรก็สามารถเล่าข่าวทำ YouTube ได้เช่นเคย ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะทรงผมตัดเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ชอบทรงยาวนะฮะชอบทรงผมยาวๆแต่ว่ามันทนไม่ได้นะฮะ <laughs> มันทนไม่ได้นะฮะบังเอิญเมื่อเช้า ตื่นมาตอนเช้าๆนะฮะแล้วก็รำคาญผมยาวๆมากๆเลยคือมันมีแต่สารพัดปัญหานะฮะจริงๆแล้วผมต้องการที่จะไว้ผมยาวไปเรื่อยๆแต่ว่ามันอดทนไม่ได้จริงๆด้วยหลายเหตุผลนะฮะแล้วก็ต้องต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ชอบที่จะมีลุคที่แบบยอมแพ้ต่อความพยายามของตนเองเช่นนี้นะฮะ แต่ว่าบังเอิญมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะฮะ จริงๆวันนี้ผมต้องแวะไปเอาจักรยานนะฮะแต่ว่าผมก็เพิ่งรู้สังขารตนเองในวัย สี่สิบแปดเนี่ยว่าผมจะปั่นจักรยานจากร้านจักรยานซึ่งเอาจักรยานไปซ่อมเนี่ยนะฮะเอาจักรยานไปเปลี่ยนล้อแล้วก็เอาไปไปเอาขาตั้งออกขาตั้งมันสนิมขึ้นนะฮะไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าขาตั้งมันไม่ได้ใช้เพราะว่าเวลาจอดจอดพิงง่ายกว่าก็ไปเปลี่ยนยางแล้วก็ไปเอาขาตั้งออกแล้วก็ไปเปลี่ยนไอ้ paddle ที่เอาเท้าไว้ถีบแบบ slow life เนี่ยนะฮะแบบที่ให้สัมภาษณ์ในมติชนเนี่ยปรากฏว่าก็เพิ่งรู้สังขารตนเองนะฮะว่าผมไม่สามารถปั่นจักรยานกลับจากร้านจักรยานมาถึงบ้านได้โดยที่ปั่นกลับมาแบบสบายๆแบบ slow life นะฮะคือถ้าปั่นกลับมาแบบ slow life เนี่ยมันจะหมดแรงแล้วถ้าปั่นแบบเร็วๆไปเลยแบบไม่ slow life เนี่ยนะฮะก็ไปไม่ไหวเหมือนกันก็เลยใช้วิธีการประสานทางโทรศัพท์นะครับให้ร้านจักรยานเขาแบกเอาจักรยานขึ้นรถปิกอัพแล้วก็เอามาส่งแทนก็เลยไม่ต้องออกไปนะฮะพอไม่ต้องออกไปก็เลยสามารถไลฟ์ได้ก็เมื่อเช้าเนี่ยผมไปให้สัมภาษณ์สื่อ The Matter นะฮะ The Matter แล้วก็ ในช่วงตอนเช้าซึ่งตื่นไปผมก็ทนดูทรงผมตนเองไม่ได้จริงๆ เพราะว่าต่อให้ไดร์ขนาดไหนมันก็ยังเละเทะอยู่ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมรำคาญมากในช่วงที่ผมต้องสระผม แล้วพอสระผมเสร็จเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการ blow dry นะฮะหรือเป่าผมให้แห้งเนี่ยที่น่ารำคาญนะฮะคือพอจะออกไปที่ร้านเสริมสวย แล้วก็ให้เขาเป่าผมให้แห้งให้ผมแทนที่ผมจะทำเอง ก็ไม่ต้องการออกไปนอกบ้านเพื่อแค่ที่จะ blow dry นะฮะก็รำคาญกระบวนการในการเป่าผมมากๆฮะจนในที่สุดทนไม่ได้ ไม่ใช่ทนลุคผมยาวไม่ได้นะฮะลุคผมยาวผมว่ามันเท่ดีกวนประสาทดีชอบ โดยเฉพาะเวลาเอาทรงผมแบบนั้นมานั่งวิเคราะห์ข่าวการเมือง ผมคิดว่ามันโดนดี มันมี artistic integrity ดี ดีกว่าทรงซึ่งเด๋อๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาบอกท่านผู้ชมด้วยว่าผมไม่ได้ภูมิใจกับทรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเด๋อๆแบบที่ดูแล้วเฉยๆนะฮะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เพราะว่ามันประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลาในการที่ผมจะต้องมานั่ง blow dry my own hair which is kind of boring นะฮะ น่าเบื่อแล้วก็เสียเวลา เดี๋ยวสามารถอาบน้ำสระผมได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ สะดวกดีนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องเป่าผมให้แห้ง แต่เมื่อเช้าผมก็เลยไปที่แถวถนนรัชดาภิเษกไปให้สัมภาษณ์ The Matter นะฮะ แล้วผมก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าผมเดินเข้าไปนั่งรอหลังจากที่ผมตัดผมเรียบร้อยแล้วนะฮะบังเอิญไปเจอร้าน barber ร้านหนึ่งซึ่งเขาเปิดในช่วงเช้า เปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกานะฮะ ก็เลยได้มีโอกาสตัดผมนะฮะซะเสร็จสรรพแล้วก็happy กับทรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องใส่เจลนะฮะ เพราะว่าใส่เจลมันเหนียวเหนอะหนะน่ารำคาญ เราไม่เน้นความหล่อเราเน้นความสบาย เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็นั่งคอยคนซึ่งเขาจะสัมภาษณ์ผม แล้วก็เห็นป้ายของขายหัวเราะ ผมก็เพิ่งทราบว่าขายหัวเราะ หนังสือชื่อดังซึ่งอ่านมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของสำนักพิมพ์เดียวกันนะฮะ publication เดียวกันกับเครือของ The Matter มีขายหัวเราะด้วย ซึ่งเก่าแก่มากนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าโอเคได้ไปที่ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของสังคมไทยนะฮะ ก็เป็นว่าตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอมแพ้นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถไว้ผมอีกต่อไป ลุคของศิลปินก็ละทิ้งแล้วในวันนี้นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็สามารถเล่าข่าวทำ YouTube ได้เช่นเคย คนไหนซึ่งยังไม่ได้ดูผมให้สัมภาษณ์มติชนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปอ่านได้ผมก็ได้แชร์ไปแล้ว เอาจริงวันนั้นมติชนเขามาสัมภาษณ์เขาต้องการให้ผมคุยเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็งานอดิเรกอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่มีงานอดิเรกซึ่งน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ ก็เหมือนกับที่พิธีกรของช่อง Workpoint Today คุณเก่งเขาถามผมว่าในยามว่างทำอะไรอะไรเงี้ย เหมือนกับว่างานอดิเรกของคนมันมีอะไรซึ่งน่าตื่นเต้นนะฮะ แต่พูดจริงนะชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซึ่งน่าตื่นเต้นมากนักนะฮะ มันควรจะมีอ่ะใช่ไหมอย่างเช่นไปเล่น windsurf ไปเล่นสโนว์บอร์ด ไปแข่งขับรถ แข่ง ไม่รู้สิมันมีกิจกรรมที่ประเภทคนอย่าง Lawrence Ellison นะฮะผู้ซึ่งอาจจะเข้ามาถือหุ้น TikTok คนใหม่เนี่ย Oracle เนี่ยเขาจะมีไงบรรดาพวกอภิมหาเศรษฐีแต่ว่าผมก็ไม่รู้สิ่งงานอดิเรกผมก็อยากที่จะไปนั่งเรือยอชต์อะไรกับชาวบ้านเขาบ้างอะแบบบิลไฮเนกี้เจ้าของพิซซ่าคอมพานีอ่ะเขาชอบนั่งเรือยอชต์อ่ะใช่ไหมแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆผมก็อยากมีงานอดิเรกอย่างนั้นแต่ว่าพูดตามตรงนะทุกวันนี้งานอดิเรกก็คือทำ YouTube เนี่ยแหละเพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำแล้วก็ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในการใช้ชีวิตนะฮะโอเคอธิบายด้านเทคนิคนิดนึงบังเอิญผมทำใจไม่ได้ในการที่จะทิ้งคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วบังเอิญคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เวลาไลฟ์จาก YouTube อ่ะมันมีปัญหาเพราะว่า Windows ของมันน่ะมันอัปเดตไม่ได้อีกแล้วมันก็เลยเข้า Windows แล้วเข้า Explorer หรือเข้า Edge หรือเข้า Chrome ไม่ค่อย work คือพูดง่ายๆไลฟ์จาก YouTube ไม่ได้คอมเครื่องนี้แต่ไลฟ์จาก Facebook ได้เพราะฉะนั้นความที่ผมไม่ยอมทิ้งคอมเครื่องนี้แล้วก็จะยืนกรานที่จะใช้มันให้ได้ผมก็บอกโปรดิวเซอร์ผมแล้วว่าผมจะไลฟ์จาก Facebook เฉพาะจากคอมเครื่องนี้แล้วก็จะเอาคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ซึ่งมันเป็นฉบับกระเป๋าหิ้วนี่นะฮะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นก็ได้ในบ้านแต่ว่าผมจะให้มันอยู่ตรงนี้ผมก็จะไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้จากมุมนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นโซนเดียวในบ้านที่เราจะไลฟ์เฉพาะใน Facebook เพราะว่าคอมเครื่องนี้มันต่ำเกินไปที่จะใช้ โอ บี เอส คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันเล็กเกินไปที่จะโหลด โอ บี เอส มาแล้วเปิดใช้งานได้เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันไลฟ์ได้แค่จาก Facebook เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอันนี้เป็น first only on Facebook Live ส่วนเวลาผมไลฟ์จากมุมอื่นนะมันจะเป็นจากมุมทั้ง Tube แล้วก็ทาง Facebook พร้อมๆกันเพราะว่าไลฟ์จากอีกมุมหนึ่งในบ้านผมจะใช้คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งซึ่งใหญ่กว่า ซึ่งอันนี้ต้อง appreciate นะฮะที่ผมสามารถใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งเล็กขนาดที่เปิด โอ บี เอส ขึ้นมาไม่ได้นะฮะถ้าเป็นคนอื่นเขาก็โยนทิ้งไปแล้ว แต่บังเอิญผมเป็นคนซึ่งเสียดายของเก่าแล้วก็ถูกสอนมาให้มัธยัสถ์นะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่ชอบทิ้งของเก่าผมจะเก็บไว้อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าตอนที่วันนี้จะนอกเรื่องเยอะนะฮะเพราะว่าเพราะว่านี่คืองานอดิเรกผมด้วย แล้วก็ผมต้องขออภัยจริงๆหลายคนก็เตือนผมว่าเฮ้ย we don't need your bullshit คือผมจะบอกเลยว่าถ้าผมไม่ได้นั่งคุยอยู่ตรงนี้ผมก็มีไม่มีกำลังใจทำอะไรอะฮะ เพราะฉะนั้น I'm gonna talk about my bullshit on the air because there's nothing else better to do.